ที่นี่ที่ไหนนะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่นี่เขาเรียกอะไรคะ
ไม่ใช่ที่เราไปกิน
สาธุ สาธุประดิษฐ์
นะ เขียนยังไงเนี่ย
อ๋อ
เขียนยังไง
ลักกี้ใช่ไหม
เออเขียนยังไง
ลักกี้สาธุประดิษฐ์
ไป
แล้วตอนนี้ตรงไปยานเวศ โรงเรียนยานเวศ
ไปเขียนให้สุดเลย
เข้าพันสามอธิบายไปเลย
ลักกี้
ลักกี้สาธุประดิษฐ์ พระรามสาม
เอาวินเลอร์เอาด้วยกลับดูหนังทันเหรอ
ทำไมจะไม่ทัน
เราดูรอบไหน
รอบดึกก็ได้พี่
ได้เหรอ
ได้ค่ะได้ได้
โอ้โหพี่นุ้ย
ไม่ตอนเย็นเราจะไปเดินตลาดเราจะไปเดินตลาดอีกทีด้วย
พี่นุ้ยเต็มที่เอาวิน
เออ เพราะว่าเราวันนี้เราชิวๆกันแล้วไง
ครับพรุ่งนี้ที่หยุดไงยังไงก็ได้ไง
ค่ะ เพราะว่าหนูเตรียมตัวออกมาข้างนอกทั้งวันเลยวันนี้
ครับ
เต็มที่
ค่ะเป็นสำรองก็มี
<laughs> แบบสำรองก็มี
เออ
เพื่อนหอยหนูเตรียมให้พร้อม <laughs> หาเพื่อนดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ยตาย
เห็นมันด่าๆหนูนะมันช่วยหนูทุกอย่างไอ้หอยอะ
อวินเนี่ยผู้เรียนโรงเรียนเนี่ยยานเวศ เรียน สอบผ่านเฉยเลย ก็ตั้งใจจะสอบเข้ามาแล้วติดเฉย
ใช่ไหม อันนี้เขายังเรียกสาธุประดิษฐ์อยู่ใช่ไหมพี่
ได้กำลังจะเข้าสะพานสาม
อ๋อ
สะพานสามตอกจัน
อ๋อจะ อ๋อจะเข้าพระรามสามตอกจันใช่ไหมตอนนี้
สะพานสามตอกจัน
อ๋อสะพานสาม ตอกจัน มาถ่ายคลิปแต่ไม่รู้เส้นทางต้องถามไปเรื่อยๆโอ้ถนนจันทร์ใช่ไหม
ถ้าเรียกถนนจันทร์ถ้าเรียกก็เรียกถนนจันทร์ บ้านเกิดเลยบ้านเกิดที่เลย
โอ้
เดี๋ยวไปตัดเข้านู่นก็ได้เหรอตอนเรือถึงจะติดก็ปรับไปทางสาทร ไปตัดตรงแยกได้ไหมจะได้ล่าง
เรือได้
ทางนั้นมันจะง่ายกว่าเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวติด <laughs> งานเข้า ถ้าเข้าตรงบางรักกันเนาะ ทางนั้นนะ ทางวัดสุทธิมันรถติด
แต่ถ้ามันติดตรงนั้นมันก็ติดหมดเลยนะ
ติดหมดเลยนะแนว ไม่รู้แต่ถ้า4 โมงกว่าเราเรื่องนะ4 โมงเลยรู้เรื่องเลย
นักเรียนปิดเทอมแล้วไม่ใช่เหรอพี่
อะไรจ๊ะ
นักเรียนปิดเทอมแล้วไม่ใช่เหรอคะ
มันก็มีเรียนนะครับพิเศษเยอะแยะเลยครับ
อ๋อ
เด็กสมัยนี้เรียนพิเศษเยอะ
อ๋อ
ลัทธิสาธุประดิษฐ์พระรามสาม
ไม่ผมถ้าไปบ้านพี่นุ้ยผมก็ไปไม่ถูก
ใช่ไหม
ไปไม่ถูก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังไงไม่รู้งง
เออมันถิ่นใครถิ่นมันเนาะ
มันทิ้งแค่ที่มัน
อ่า
ผมเกิดนี่ตั้งแต่เล็กๆอ่ะจนนี่50 กว่าแล้วอ่ะ
อืมแต่ให้หนูมาหาพี่หนูก็มาไม่ถูกอ่ะ
ครับมาไม่ถูกครับมึงงง่
ใช
สมัยก่อนที่ก็ขับวินรถด้วยเลยรู้หมด
ใช่ค่ะไม่เหมือนนี่
ซอย
ไม่เหมือนนี่เพื่อนหอยอีเพื่อนหอยไปได้หมดอ่ะ
นะ ไอ้หอยนี่มันรถไฟฟ้าเก่ง
ใช่มันเซียนอ่ะ
รถไฟฟ้ามันเก่ง
มันเซียนอ่ะ
ยอมไฟฟ้ามัน
<laughs>
แต่ก่อนผมเป็นไม่เป็นเลยไฟฟ้าไม่รู้ไปยังไงมายังไงเป็นไปไม่รู้
ค่ะ
สวยอ่ะ
เมื่อนี้พาพี่น้องมานั่งชมวิวบนท้องถนน
ตอกจันทร์
ถนนจันทร์ค่ะ
นนจันทร์
ถนนตอกจันทร์
ถ้าตรงไปเจอแยกเลี้ยวขวาไปเซนหลุย
อ๋ออาจจะตรงไปสี่แยกเลี้ยวขวาไปเส้นลุยต่อค่ะ พาพี่น้องนั่งรถเลาะชิวๆเนาะค่ะเมื่อนี้วันหยุด
ชิวๆ
<laughs> วันหยุด
ตอนนี้กำลังเบี่ยงไปเจริญกรุงตรงเข้าไปเจริญกรุง
อ๋อค่ะ ตอนนี้กำลังตรงไป
ตรงเข้าไปเจริญกรุง
เจริญกรุงค่ะ ถนนเจริญกรุง ช่วงนี้รถก็บ่ค่อยติดปานใดค่ะ ไปได้เรื่อยๆ มาลุ้นกันว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปไสค่ะ มีสิพาพ่อแม่พี่น้องไปไสมาลุ้นกันนะคะ
อยากกินทุเรียนเลย
โอ้ อิ่มแล้วจริงๆอ่ะ
มันไม่ถูกกับทุเรียนนะพี่หอยอ่ะ
เออแต่ผมก็ชอบทุเรียน
ใช่
ชอบมาก
หนูกินได้ไม่ถึงว่ากับชอบแต่กินได้ แต่กินเยอะก็ไม่ได้อีก เวียนหัวจะอ้วก
อ๋อคือกินได้แต่น้ำตาลจะขึ้นสูงนั่นเองแต่กินได้
ค่ะ อ๋อ
แต่ถามหมอไม่ต้องเอายาหรอกผมไม่ได้ครับเดี๋ยวเผื่อวันไหนมันกินหวานเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ความดันดีไขมันดีอะไรดีหมดเลย ทุกอย่างดีหมด
อืมค่ะ
หมอไม่ต้องเอายาแล้วไม่มีอะไรแล้ว บอกไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยววันไหนเบาหวานขึ้น เนี่ยพี่นุ้ยคนขับเนี่ย รวยจะตายเนี่ย
อ๋อเหรอ
รับแต่เด็กขายเนี่ย รวยโอ้โห
อ๋อ
คนนี้รถเก่าๆ
ใช่เขาไม่ค่อยไอ้นี่เนาะ
โอ้เขาไม่แต่งตัวครับรวยมาก
ค่ะ
ที่เยอะแยะเลย
อืม
รับเฉพาะของเก่าซื้อเสร็จเลยพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ แต่
ตระกูล
คนขายของเก่านี่รวยเยอะนะคะรวยเยอะ
รวยครับตระกูลคนพวกคนนู้นนี่รวยมาก
ค่ะ อันนี้เราเลียบด่วนไปไหนพี่
อ๋อกำลังจะเดี๋ยวไปยูเทิร์นไปเข้า จะไปสาทรแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวยูเทิร์น
อ๋อยูเทิร์นไปสาทร
ตอนนี้อยู่ไทย
ที่เมื่อกี้เรามา
ไทยสะพาน
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้กำลังจะยูเทิร์นกลับไปถนนสาทรค่ะ
เราจะยูเทิร์นไปสาทร เอาวินหรือจะนั่งเรือแบบเรือแอร์หรืออะไร
ตอนนี้มันนั่งบนไม่ได้แดดร้อน
ร้อนเหรอ
เอาแอร์ก่อน
ขากลับนั่งรถนั่นใช่ไหมเรือนั่นเนี่ย
หรือว่าจะให้พี่นุ้ยขึ้นไปถ่ายเลยแล้วนั่งข้างล่างเอา เพราะว่า
ได้ ได้อยู่นะ
เออ
พี่ก็ได้มาแต่นี้ตอนนอน
ได้
ได้ได้อยู่นะ
เพราะว่าขากลับเราจะไปสนามหลวง
ครับ
เออเราไป
เราแค่เดี๋ยวเรานั่งข้ามฟากเอง นั่งเรือข้ามฟากไปท่าช้าง
เออ เออ แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปดูหนัง จะสวยดี มากเลย
ก็ลึกกินขนาดนั้น
จะ
โอ้ยพอแล้วมันแล้วตักเข้าไปตักเข้าไป
อ้วก
หอยมันกินหมูสามชั้นน่ะ
อืม
ไม่ใช่มันเรียนจะตาย
อืม
เยอะไป เห็นไหมเป็นครั้งที่แล้วอ่ะจนเลย
ไม่เห็นมันซาลาเปาอ่ะว่ากินลูกกินสี่ลูกใช่ไหม
อืม
นู่นเขาบอกว่าแม่กินได้ครึ่งลูกใช่ไหมผลท้ายเป็นไง <laughs> พี่นุ้ยเอาใหญ่ เอาใหญ่แล้ว มันอร่อยไงถ้าคนชอบแบบเนี้ยนะสไตล์นุ่มๆอย่างเงี้ย
ใช่
นุ่มๆหวาน
คลิป คลิปนี่น่าจะประมาณสัก15 นาทีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ๆประมาณนี้ประมาณนี้สิ
ค่ะ
รถ
แล้วก็ปืนยิงเลย
เออ เขาขอทางคนป่วยอยู่ข้างใน
ครับ อ๋อพี่นุ้ยไปดูเรื่องซองแดงมาแล้วเหรอ อ๋อพี่นุ้ย
คะ
ไปดูเรื่องซองแดงมาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ดูค่ะแต่
หนังดีมากเลย
หอย แต่หอยว่าจะพาไปดูแม่มด
เออซองแดงสนุกมาก
ไม่มีด้วยเขาเคยดูไอ ของคนจีนไต้หวันแล้ว
ใช่
หัวเราะจะตายห่าซองแดง
หลายปีหนูเคยดูหนังหลายปีแล้ว
อันนี้มันสร้างตลกมาก
ค่ะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละแค่
หนัง หนังจีนเหมือนกัน ตอนแรกๆอะน่ากลัวแต่พอ มาถึง กลางๆเรื่องอะเริ่มตลกแล้ว
นี่ตอนท้ายร้องไห้นิดหน่อย
หัวเราะกันทั้งเรื่องอะ
นางเอกต้องไปแล้วไง
เออมันซึ้งตรงนั้นแหละ
ต้องไปเกิดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
พระเอกก็ตลกตลก
พระเอกเป็นตำรวจด้วยอะ
แล้วเลยก็ <laughs> ตลกตลกกระดาษอยากเป็นตำรวจ
เออ พระเอกตกงานไง
อยากเป็นตำรวจ
อืม
กูก็ใฝ่ฝันใหญ่เลยพยายามทุกอย่าง
แต่ไต้หวันน่ะพระเอกอะเป็นตำรวจแต่ทีนี้
ครับ
โดนไล่ออกหรือยังไงนี่แหละฮะก็เลย
ไอ้นี่เป็นสายสืบ
อ่าอ่าอ่า
สายสืบเสร็จแล้วผลท้ายก็ได้เป็น ใฝ่ฝันไงเขาหลอกมันอ่ะ
ใช่มันก็กลับมาบ้านแล้วทีนี้
คล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกัน
มันเออมันเหมือนกันเลยอะค่ะ
แล้วมันเอาตลกมาใช้ตัวตลก
ใช่แต่ว่าหนังบ้านเราเขาจะพลิกแพลงหน่อย
พลิกแพลง หัวเราะ